สบายดีพี่น้อง <laughs> ยามมื้อแลงมากินเหมี่ยงโคนนำแม่หมอนเด้อแม่หมอนซื้อเหมี่ยงโคนมากินเด้อ กินเหมี่ยงโคนมานำกันอันนี้แหละเหมี่ยงโคน <laughs> มีหลายอย่างมีอหยัง หัวจะขอกหัวจะไข่หมากถั่วหมากแตง หมากกล้วยทานี่หมากลินเขียบหมูถั่วดิน มาห่อมาพันนำกันมา กินกัน สบายดีพี่น้อง มากินเหมี่ยงโคนนำแม่หมอนเด้อ FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนทางลาวทางไทยทางต่างประเทศมาเด้อ
ไม่จำเองอยู่ในไปใช้
เสียงแม่หมอนก็บ่ดีปานใดเด้อพี่น้อง
นั่นแหละกินของหวาน
เป็นหวัดขี้มูกย้อย เป็นหวัดหลายมื้อเลย
สบายดีพี่น้องมาหนังไปหมู่ไปทำมอนกินขนมพี่น้องเอ้ย เราไปซื้อมาแต่เก่าแหละ 10,000
10,000 หรือ10,000 จ้ะ มากินนำกันเด้อเพื่อนเพื่อนน้องน้อง เอื้อยทางเมืองนอกมาเด้อ ลูกหลานหมดทุกคน FC ใหม่ FC เก่า กินของกินหลิ้นเนาะ
บ่เคยกินจักเทื่อ
แม่มันก็ บ่ได้พันจักเทื่อดอกเหมี่ยงโคนนี่ ก็เลยซื้อมากินลองเบิ่งเป็นแนวใด พันเหมี่ยงโคนเบิ่งก่อนหน้าว่ะ กินหยังก็บ่แซ่บกินข้าวก็บ่แซ่บเนาะ
เป็นข้าวเป็นแผ่น
กินแบบกินหลิ้นนี่แหละ
ของบ่อยาก <laughs> อิ่มแล้ว
มันร้อน อากาศเปลี่ยนแปลงกินข้าวก็บ่แซ่บ หากินหลิ้นกินหยังไปแบบซี้แหละ ปวดหัวหวัดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็แดด กินอิหยังแหน่ใส่อิหยังแหน่นี่โห <laughs> เป็นใส่
มันเผ็ดจะขึ้นมาใส่ มันเผ็ดบ่ <laughs> บ่
เผ็ดกัดเอา
เห็นได้ไหม
เอาจานรองมาให้แม่หน่อยแม่สิโต้งแบบสิจาน
อันนี้ผัดจะผัด
<laughs> กินยาก สิกินได้ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ แม่หมอนขออนุญาตนั่งขัดสมาธิด้วยพี่น้องนั่งยาก
มีผักอีโรด เอาน้ำแซ่บ แซ่บน้ำเนยมา
ใส่หลายอันหลายก็หลายกับพันยาก แม่หมอนนี่อยากกินยุบใส่ปาก <laughs> ยุบใส่ปาก <laughs> เป็นง่ายๆเนาะ
แล้วว่าทะละตอนบ่ จับแล้วก็จ้ำแล้วกิน
<laughs> จับจะได้จำตอนนั้นนะพี่น้อง กินยากเด้สะ จักสิกินแบบใดโอ้ย บ้านนอกนี่แหละเพิ่นว่าบ้านนอกเป็นแนวนี้ บ้านนอกบ่เคยเข้าในเมือง กินหยังก็ยาก น้ำจิ้มแซ่บๆน้ำมะขามเปียก
สาหร่ายน้ำจิ้ม ไปบอกเพชรกัด
กินแบบนี้แล้วพี่น้อง <laughs> ซื้อขนมมาให้นางพิงเพิ่น เพิ่นมักกับขนมเนี่ย
มันแซ่บเด้
ลืมผักหอมรวม
สูตรนี้เราใส่หอมบัว ที่เจียว
ซื้อน้ำกระเทยเด้ค่ะบ่ได้ซื้อเจ้านั่นนะ ซื้อเจ้าใหม่ ซื้อน้ำกระเทย
สูตรนั่นเขามีอัน มีอัน หัวหอม
การมาเก็ตแล้วก็ยาวเลยเด้อบาดนี้
เผ็ดแล้ว
<laughs> จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะลูกหลานเอ้ยจักจะให้แม่หมอนเฮ็ดอีหยังเนาะ
มันจะลองเฮ็ดให้เจ้ากินก่อน
แซ่บได้ขิงน้ำแซ่บแซ่บน้ำจิ้มค่ะ
หมักแตงกับหมักพริกพอค่ะ
แซ่บ
เอาบ่หลาย ถั่วให้ได้วะ
น้ำจิ้มแซ่บ
จะเฮ็ดบ่เป็นเด้เฮ็ดแบบนี้ไปได้เฮา เอาไว้ก่อน อ่ะกินแบบใด
นะโอเคมันคือใช้ตอนใหญ่ค่ะก็ห่อ
<laughs> แต่นี่
ห่อแบบ ลึกเอา
มันมักเฮ็ดใหญ่
เห็ดนายมันแห้งใหญ่หลายอันใส่กัน มันไม่จานเดียว แซ่บแซ่บแซ่บ
อะไรบุ เดี๋ยวได้แบบนี้บ่มีจานห่อ เด้อบัดนี้พี่น้อง อ่ะใส่ไปน้อยหนึ่งก่อน โดนปาก
แซ่บแซ่บ <laughs> อายอายปากนะพี่น้องแล้วอายอ้าปาก กินไปนี่ไม่ต้องอายเด้กินหลุดเด้อ อายกินแล้วบ่อิ่มเนาะ ตกท้องผู้ใดเป็นของผู้นั้น กันเองอย่าว่าสั่นว่าซี่เด้อพี่น้องเด้อ กันเองกันเอง
แซ่บคือเจ้าว่า
ครับ น้ำจิ้มแซ่บนะคือแซ่บพันเหนียว น้ำมะขามเปียก คัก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  แซ่บแซ่บ
พอแล้วฮะเดี๋ยวมันจะเต็มปากอยู่
มายามแม่มอนเด้อแม่มอนสิซื้อสู่กินเด้อ ด่านเปิดขามมาแม่มอนสิซื้อสู่กิน
เป็นสุดบ่จะซื้อมัน
สุดหนึ่ง10,000 กีบบ่แพงพี่น้อง
อันนั้น
สุด10,000 กีบ 40 บาท ข้าวปุ้นนะเราต้องได้ซื้อเพิ่ม เพราะว่าเขาให้บ่หลายข้าวปุ้นนะ เราซื้อเพิ่มอีกครึ่งโล ครึ่งโล10 บาท ข้าวปุ้นครึ่งโล10 บาท น้ำจิ้มเนี่ยก็สมควรอยู่หลายเติบ ให้น้ำจิ้มหลาย น้ำจิ้มหลายผักหลาย
นั่งให้ก่อนจะไม่แค้น <laughs> เดี๋ยวไม่กลืนยาก อ่ะ ขอบใจเดี๋ยวจะสิกลืนยาไปกะ
เห็นลูกหลานเม่นมาว่าบ่ได้ยินแม่มอนเสียงเบาไป แต่แม่มอนพังได้ยินเลยพี่น้องโทรศัพท์แม่มอนน่ะ ดังเลยจนเอาผ่อนเสียงลงเลย ได้ยินอยู่ไหน
ผู้บางคนก็อยากให้ซื้อไมโครโฟน
เป็นน้ำโทรศัพท์ลูกบ่จักเนาะ
ไมโครโฟนผัดมันนั่นมันบ่มีอะติ
ไม่นะแม่ก็ไปหาซื้อแล้วมันบ่มีอยู่ลาวน่ะ
บ่มีแหละ มีจะไปซื้ออยู่เวียง
ไม่เน็บแบบนี้ค่ะไม่ไล่สายแล้วเน็บแบบนี้มันบ่มี แม่ไปหาเลาะหมดตลาดซิโนตลาดสวรรค์บ่มี อยากได้อยู่ไหมมันไม่มอนบ่ซื้อดอก ไปหาซื้อจากสบายที่สุดแหละ มันบ่มีนอกจากอยู่ไทยเนาะ
ว่าหยังมันยินดังนะ
เออเว้าแล้วมันได้ยินดังเน็บซะนี่คือส่องเบาเตียงทองพุ่นน่ะ เราสิไปหาไผแล้วสิเอาไม้เน็บซะนี่ แม่มอนก็อยากได้แบบนั้นแหละ
กินหยังก็ดังควบๆแล้ว
แต่มันบ่มีน่ะ มีแต่ไม้อันมีสายแม่มอนซื้อมาแล้วไม้แบบมีสายมาเน็บใส่ก็คือเก่ามันบ่ดัง ก็เลยบ่ได้ใช้ซื้อเสียเงินซื่อๆ1,000 บาท
พอดีเพพอดีอัน มันเพเลยพี่น้อง <laughs> บ่ได้ใช้เพเลย
บ่ได้เพแม่ก็ให้นางอันนั้นเด้ให้นางนุชน่ะเด้
บ่
ไม้น่ะซื้อมา กับมันบ่ดังก็เลยให้ นางนุช เอาไปใส่ นุชอันสาวเหนือกินแซ่บมันน่าจะว่าซั่นว่าซี้เด้อขอเอ่ยชื่อ เอาให้ลูกไปใช้ บ่ได้หายได้ยากอิหยังดอกเว้าส่ำนี้ซื่อๆขอเอ่ยชื่ออย่าหายอย่ายากเด้อ ให้เพิ่นไปใช้ตัวเองใช้บ่ได้ก็เลยให้เพิ่นไปใช้ ซื้อ1,000 บาทอยู่สวรรค์ มันบ่มีไม้อะไรไร้สายมันบ่มี
อืมแซ่บ อิ่มท้อง นะตัวอีเมลเขาสิมักเนาะบ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ไปกินเมี่ยงโคนแต่ดนล่ะ มักกินกับแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนนะพี่น้องเด้อ บาย